เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่สองนะครับ คู่แรกในช่วงที่สองศรีธนญชัยวันนี้เจอกับเจ้าไหมเล็กนะครับฝ่ายน้ำเงินศรีธนญชัยนี่เปิดเกมตั้งแต่ยกแรกนะครับ โอ้โหแต่ว่าเจ้าไหมเล็กบิดเข้าไปเกี่ยวแล้วก็เททิ้งโอ้โหแต่ดูจังหวะนะครับดูความเก่าของเจ้าไหมเล็กพลิกตัวขึ้นมาอยู่บนครับ
ทำท่าจะเสียเปรียบครับสุดท้ายนี่มาเป็นตัวบนครับทางด้านเจ้าไหมเล็กครับ เตะขวาแล้วเกี่ยวล้มนี่ทำได้สวยงามครับเอาละครับเปิดฉากอีกครั้งหนึ่งศรีธนญชัย ชื่อยี่ห้อนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเจ้าเล่นแน่นอนครับ เอาละครับศรีธนญชัยเดินเข้ามาโดนแข้งขวาจากเจ้าไหมเล็กเข้าไป ถือว่าใจถึงครับวันนี้ครับศรีธนญชัยครับเด็กเทพครับ
เอาถีบไว้ครับ ขยับเข้ามาจะต่อยไม่ถึงนะครับ ถีบไปครับ ศรีธนญชัยอย่างที่พี่น้อยว่าเลยครับแหมชื่อนี้บอกยี่ห้อครับถึงความเจ้าเล่ห์อยู่แล้วครับ แต่พยายามมีจังหวะก็เริ่มออกมาขึ้นเลยครับขวาเตะแล้วเกี่ยว นี่ครับ เกี่ยวแล้วแหมไปเสียของหรือเปล่าครับแล้วมาโดนเขาเสียบนะครับเอาเตะขวามาครับศรีธนญชัย
โอ้ต้องค่อยๆขยับเข้าหานะครับศรีธนญชัยต้องใช้ลูกหนักลูกแรงนะครับ เจ้าไหมเล็กนั้นเก๋าเกมนะครับโอ้ดูแล้วทั้งนอกทั้งในนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเด็กคนนี้โดยเฉพาะแข้งขวานี่ออกแม่นศรีธนญชัยก็ไม่ยอมนะครับมีแข้งขวานี่โต้คืนตลอดเหมือนกันครับ
เอาละครับ เริ่มจะเห็นผลงานครับศรีธนญชัยเดินเข้ามา เจ้าไหมเล็กนี่รอโต้งามๆครับ ใจเย็นๆรอจังหวะที่ศรีธนญชัยพลาดเปรี้ยงพล้ำมาครับ เอาครับ พยายามยับซ้ายครับเตะขวามาเอาละครับเจ้าไหมเล็ก ศรีธนญชัยเตะขวาเตะขวายังติดกาด ขยับขยับจังหวะยังไม่มีครับศรีธนญชัย
พยายามหาจังหวะออกแข้งแล้วก็เนี่ยครับมีลูกถีบครับ ล่อนี่ของยาวๆก่อนครับแข้งขวาเตะได้ เนี่ยพอแหม โดนแข้งมาแกเกี่ยวได้แต่แกก็ไปวางทิ้งอะครับแล้วดูครับวงในโดนโดนเข่ามาอีกครับโดนเข่ามาอีกครับศรีธนญชัย อ่าเอาเจ้าหมายเล็กตีได้ก็ตีใหญ่เลยแหละครับ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยนะครับเจ้าไหมเล็กเวลาทำได้นะครับดูว่าศรีธนญชัยนี่เริ่มช้าๆนะครับโดนเข้าไปเยอะๆนี่เริ่มจะอ่อนลงไปเหมือนกัน ดูแล้วครับต้องฮึดนะครับทีมงานนี่บอกให้ออกแข้งต่อยหมัดต้องฮึดกว่านี้นะครับ ดูแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับมาถึงตอนนี้
นี่แหละครับวงในของเจ้าไหมเล็กนี่เริ่มจะโชว์ความร้ายกาจครับ ศรีธนญชัยเตะขวาเอาขวาขึ้นมาเอาละครับแลกมาคนละแข้งทีต่อทีโอ้โหลูกนี้ชุดใหญ่ๆครับทั้งคู่ได้มาคนละสามสี่ดอกครับเตะขวามาจากเจ้าไหมเล็ก ศรีธนญชัยขยับโอ้ยหล่นโอ้ยหล่นข้ามมัดครับ
เอาครับนับแล้วล่ะครับแบบนี้ครับ
นี่ ทีมขวาหมัดเดียวนะครับลงไปนั่งเลยนะครับดูว่าจะไหวไม่ไหวนะครับโอ้เวลาจะหมดยกแล้วก่อนทันไม่ทัน พักกันสักที่สองนี่ได้ทิมหมัดนับไปแล้วนะครับยกนี้ยาฉีด สองแสนห้าหมื่น นะครับดูนะครับออกมาเดินเลยนะครับศรีธนญชัยพยายามจะบวกหมัดเหมือนกัน
นี่นะครับเดินลุยเต็มสูบครับศรีธนญชัยได้แรงกระตุ้นมา สองแสนห้าหมื่น จากที่เดินอยู่แล้วในยกที่ผ่านมาในยกนี้ต้องวิ่งเข้าไปหาครับ เน้นหมัดเป็นหลักลูกอื่นนี่พับไว้ก่อนครับ หันมาเกมหมัดขวารอครับอ้าวต่อยหนึ่งสองมาอ้าวต่อยลำตัวยังไงครับเจ้าไหมเล็กโอนเอ็นเหมือนกันครับเอาละครับปัญหาเกิดจนได้ครับ
อยากได้เหมือนกันนะสองแสนห้าครับ ศรีธนญชัยโดนเสียบมา อ่าอ่าโดนตีมาอีกเข่านึงพยายามจะเหน็บคืนครับแล้วก็เข่าสุดท้ายเป็นของเจ้าไหมเล็กครับ
เอาละครับต้นยกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตอนนี้นะครับศรีธนญชัยพยายามจะบวกออกแข้ง จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าแต่ทีมงานนี้ตะโกนต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับเอาขยับขยับเข้าไปโอ้โหแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับเจ้าไหมเล็กนี่ดักบวกด้วยหมัดก็แม่นใช้ได้เอาจิ้มท้องจิ้มหน้าต้องเบียดนะครับ
นี่นะครับหมัดเดียวไม่พอครับศรีธนญชัยต้องต่อยมาเป็นชุดครับ เจ้าเจ้าไหมเล็กของบนได้เสียบขวาโอ้โหลูกนี้โอ้โห ออกอาการจุกเสียดครับศรีธนญชัยเอาละครับแต่ก็ยังต้องลุ้นบวกหมัดต่อครับศรีธนญชัยถือว่านาทีนี้นาทีที่ต้องเสี่ยงครับ
อ่า หมัดขวามาครับพยายามทิ้งแต่ไม่โดนนะครับหมัดของศรีธนญชัยครับ อืม ต้องฮึดแหละครับโดนแข้งโดนแข้งพยายามคืนด้วยหมัดครับศรีธนญชัย
เอาละครับที่จิ้มลำตัวนี่จะได้ลุ้นได้เชียร์เลยนะครับเสียงเชียร์มาเลยครับเอาแกว่งอีกแล้วโอ้โหแต่ก็ยังบวกอยู่เรียกว่ายังกัดฟันบวกยังไม่ยอมง่ายๆนะครับ อ่าดูว่าเจ้าไหมเล็กเองก็ ก็ไม่รีบไม่เร่งนะครับชกไปเรื่อยๆนะครับมีแข้งมีหมัดคอยบวกอยู่
ศรีธนญชัยก็ ยังมีลุ้นกันต่อครับ เอฟ ซี ทีมงานก็ฝากความหวังไว้ครับต้องเดินหน้าลุยต่อแต่ดูแล้วให้เดินมาเรื่อยๆก็ทำท่าจะไขลักเหมือนกันครับศรีธนญชัย เดินเข้าหาทำท่าจะแยกเขี้ยวครับเร่งมาเยอะครับศรีธนญชัยครับ ตอนนี้ต้องผ่อนเกมไปก่อน เจ้าไหมเล็กก็หาจังหวะรอครับรอจังหวะงามๆไม่บู๊ไม่เสี่ยงด้วยครับ
อ่าเอามาคืนเหมือนกันครับ คือ แม่ ก็มาจังหวะจะทำก็ดูครับ เออเอาเร่งมาหมัดขวาไปครับเตะไม่โดนครับ
ก็พยายามจะบวกอยู่แล้วครับแต่ว่าพอโดนหนักๆก็ถอยร่นมาอีกแล้วเอาดูว่าเจ้าไหมเล็กพยายามจะเร่งจะบีบจะปิดเกมหรือเปล่านะครับวงในชุดนี้ตีตีเอาโอ้โหจับได้นี่ตีไม่เลี้ยงนะครับ ดูนะครับโอ้ยไหวไหวไม่ไหวนี่ไหวไม่ไหวโอ้โหมาอีกแล้วโดนกระทุ้งโดนเอาแล้วครับ มาตามกันต่อนะครับยกที่สี่นะครับยาฉีดขยับขึ้นเป็นห้าแสนบาทนะครับโอ้ไล่ตะคุบไม่ยอมอยู่ห่างเลยนะครับพอรู้นะครับว่าศรีธนญชัยเนี่ยเตรียมหมัดเตรียมศอกมาแล้วครับยกนี้ดูเอาโดนแล้วครับต้องเบียดแล้วนะครับ นี่นะครับจะทำอะไรก็ต้องทำแล้วนะครับยาฉีดห้าแสนบาทครับ
นี่แหละครับจะทำอะไรก็นึกถึงเงินเอาฉีดห้าแสนบาทไว้ก่อนครับศรีธนญชัยนี่โอ้แต่พอจับในแล้วโอ้โห ชายโครงด้านซ้ายนี่แดงเป็นแถบๆครับพิษเข่าของด้านเจ้าเล็กเล่นงานเข้าไป กรรมการเบรกเกมออกมาก่อนครับ มาลุ้นเกมกันต่อ
ก็พยายามปิดเกมต่อยหมัดของศรีธนญชัยนะครับ วงในก็พยายามล็อกคอตีเข่าแล้วครับเจ้าไหมเล็กครับอ้าว ก็หมัดมาแล้วหมัดมาแล้วต่อยลำตัวครับศรีธนญชัยครับ มาอีกครับ ขออีกครับครึ่งล้านครึ่งล้านอ้าวซ้ายได้สีข้างไว้นะเมื่อกี้
แต่ว่ามันต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับต้องเดินให้เร็วนะครับ หรือว่าเจ้าไหมเล็กเองก็มั่นใจนะครับคุมเกมแล้วไม่รีบไม่ร้อนนะครับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้โอ้โหโดนตีนขวาไปดอกนี้ถอนหายใจเลยนะครับ
นี่แหละครับโดนแล้วนี่ถอยออกมาคิดก่อนครับศรีธนญชัย จะเดินเกมยังไงครับทิ้งหมัดขวาเป็นปลายหมัดครับ ต่อยแล้วเจ้าไหมเล็กไม่มีอาการครับต่อยหมัดโอ้กลับไปโดนหมัดขึ้นมาอีกเอาแล้วครับ มัดในสู้ต่อครับเจ้าไหมเล็กเด้งเข่าขวาเข้ามาโยกไปโยกมาหักโอ้ยกระชากหักของอะไรลูกนี้ศรีธนญชัยนี่ทำท่าจะลุกช้าครับ
คืออยากจะเอาใจจะขาดนะครับ ศรีธนญชัยครับแต่บางทีบางจังหวะก็แหม คิดออกครับมันทำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ อ่าต่อยไหมต่อยหรือเปล่าครับ นี่หมัดขวาหมัดซ้ายครับ แต่มัน เหมือนเหมือนไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับแล้วก็
จะ
ไม่แหมความต่อเนื่องครับถ้าหนึ่งสองหายจอมไม่ได้น้ำนี่แหมเหนื่อยครับโดนแข้งมาก่อนต่อยหมัดขวาขึ้นไปครับ
จะ เจ้าไหมเล็กนี่โชว์แล้วนะครับทั้งนอกทั้งในเลยครับตอนนี้อยู่ที่ว่าศรีธนญชัยเวลาเดินต่อยหมัดนี่ก็ได้ลุ้นแต่พอโดนหนักๆนี่นี่แหละครับกรรมการจ้องแล้วนะครับไหวไม่ไหวนะครับโอ้โห ดูครับ นี่ครับมามาอีกชุดหนึ่งทั้งแข้งทั้งหมัดเอา พยายามจะบวกอยู่ที่เจ้าไหมเล็กแล้วนะครับจะเร่งหรือเปล่าชุดนี้โอ้ เรียบร้อยจนได้นะครับนี่แหละครับเช็คบินนะครับโดยศอกขวาครับ
โอ้นี่ครับพับเพียบไปที่มุมระฆังครับศรีธนญชัย แต่ก็สู้ดีครับ แต่โต้ไปโต้มาในความชัดเจนความรุนแรงนี่เป็นรองครับ
ก็เป็นเจ้าไหมเล็กเด็ดสิงห์ใต้นะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่